ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กันกับวินาและอยู่กับ Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะก็จะมาเล่นด่านอะไรอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย มันจะเป็นอัปเดตบนช่องเปลี่ยนไปเลยจริงๆนะมันเฮ้ย แต่ก็อุ้ยใช้ได้ เราเพิ่งตื่นนะคะทุกคนประมาณ หกโมงเข็มยาวเลขสิบอะหกโมงห้าสิบอะ แล้วก็มาเริ่มถ่ายคลิปเนี่ย อืม โอ้ยนี่ไง ตื่นเต้นทุกคนเดี๋ยวคือเราจะหลับตาโอ้ย เฮ้ย สวยอ่ะทุกคน ทุกคนแล้วนี่ก็คือร้านอาหารของเราเราคิดค่าละหนึ่งพันบาทนะจ๊ะโหแพงมากไม่แพงจริงไงเหรอ ทุกคนดูสวยมากเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวจะมาทำละครสั้นกันดีกว่านะ เราจะเปลี่ยนอ่ะฮะ เชเราจะตั้งชื่อตัวละครตัวนี้ของเราชื่อว่า เชอรี่ดีไหม โคเชอรี่ตกน้ำอ่ะ โหแหมแกกล้าดียังไงนะมาออกร้านตามแบบฉันมันไม่ใช่ไอเดี๋ยวนะนี่มันออกแบบ หรือเปล่าเนี่ยอือหือ แหมมีนกแก้วมีนกแก้วติดติดด้วยเนาะจ้าแม่คุณ ดูสิ มานี่ แต่ทุกคน ส่วนไอ้บ้านหลังนี้ก็อีกแล้วเหรอ เฮ้ยคือสีมันสวยนะเว้ย ขอเข้าไปดูนะ โอ้ งกจริงๆเลยอะเราเข้าไปดูไม่ได้ทุกคน น่าจะพามาชมร้านอาหารนะคะ อ่ะตอนนี้จึ๊บ นี่ก็จะมีที่กินนะตอนนี้แคเจียคอป เจอร์นะคะอะไรอะเจอเหรอ อะไรอันนี้ไป อุ้ยแหม่ไม่คุณ โอ้โหขอบคุณค่ะเข้ามานั่งกินในร้านฉันได้เลยนะคะ เชิญมาในร้านดิฉันได้เลยนะคะดิฉันมีอาหารครบทุกอย่างเลยค่ะเรียกได้เลยนะคะไม่แต่ว่าน้ำแข็งใสไอติมรสอะไรนะเขาจะอะไรนะคะ ได้หมดเลยค่ะฉันได้มีหมดนะคะทุกคนเชิญมาแวะได้นะคะกินข้าวละหนึ่งร้อยพอค่ะ อ่าไม่ตรงกดเลยเมื่อกี้บอกพัน no ไม่อะ คือเราอยากเล่นปาร์ตี้อ่ะ อืมไม่ใช่ไหนของเรา นู่นของเราอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยงงงงงงงบ้านของตัวเองอะ นี่เหรอใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะอยู่นี่ นี่ค่ะก็จะมีชูชีพเดี๋ยวให้ดู นี่ชูชีพเรา รู้เลย ไม่ต้องมาเนียน สร้างตรงนี้ ใช่ครับผมมาเปลี่ยนตรงนี้เป็นตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฉันจองฉันจอง อืมหนูจะเป็นด้านไหนนี้ดีนะ อืม กดให้ฉันหน่อยกดไลค์หน่อย เชิญเข้า หายไปเลย อือหือ โอ้ อ้ายดิฉันตกน้ำอ่ะ โอ้ยโว้ อ้าวลืมพาไปดูตรงนี้และนี่ก็คือที่นั่งชมลมชมวิววิวอาแม่แกหา อะไรเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แฝดชัดชัด นี่ อ๋อฮะ แต่อยู่เฮ้ยเจอแฝด ตาเจ๋หนูเจอแฝดใน Roblox ดูดิเหมือนกันมากเลยแต่แต่โยจ๋าดูดิ เหมือนกันมาก ใช่ แกคือแฝดฉันใช่ไหมเราหายกันไปตั้งหนึ่งร้อยปีจนกว่าจะมาเจอกัน อุ๊ยผ้าสีนี้สวยอ่ะ เดี๋ยวไหนอยู่ไหน นี่ไงบ้านของเรา อ้า ปึ๊บ เดี๋ยวจะพามาดูเส้นข้างนอกก่อน อ้าวไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แฟต เอาไอทียา พับผ่าน นี่อะไร อันนี้ที่ชมวิวนะ อันนี้เหมือนจะตักตักผ้า ตึ๊ดตึ๊ดทำงานบ้านละ พอดีว่าฉันเป็นแม่บ้านแม่เรือนก็ต้องทำความสะอาดบ้าน โอ้โห และนี่คือ จบแล้วก็เข้าไปที่ห้องนี้อะไร นอนหลับโอ้โห ฮ่า เสร็จแล้วอะไรเอ่ย อันไหนห้องน้ำอ่ะ ไหนห้องน้ำไม่ นี่เหรอ โอ้โห อาบน้ำไม่ได้ด้วยโหวะ แต่ทุกคนเราต้องค่อย มาอันต่อไป อ้าว กัน นี่อะไรอ่ะ ก้อนโท อะไรมันคืออะไร ดี อ๋อเป็นอีกห้องหนึ่งหรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้เป็นห้องเรานะคะนั่นเป็นห้องน้องสาว โอ้โหไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทุกคนมีแค่นี้ แบบไม่ได้ด้วย ถือว่าเขาทำมาดีนะอ้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกแล้วทุกคน ชาดอเดชา ห้องน้ำอีกแล้ว ชาบอเดชาชเนโนยาชเนชาวาตากิโนมายชิซูชูลาวา จาบอเดชาชเนโนยาชเนชาวา โอ้โหแต่เดตาเดเดตู เฮ้ยเสียงเข้ากันอยู่นะตื้อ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  เห็นไหมทุกคน จะต้นจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยววันนี้จะลงคลิปใช้แอปต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ กดให้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แป๊บโอ้ย ห่วย กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนงั้นกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย